สวัสดีครับ ลายสาระมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ออกมาที่เถียงนานี่แหละนะครับ ในบ้านนี่ เสียงรบกวนเยอะนะครับผมวันนี้มาชมพระเครื่องประเภทไม้แกะ ประเภทไม้แกะผมก็ดูไม่เป็นหรอก <laughs> แต่เอามาเพื่อใช่ไหมฮะเอามาเพื่อสอบถามนี่แหละครับ งานอาร์ตงานศิลป์แบบนี้นะครับ มีใครพอทราบที่บ้าง ถ้าเป็นพูดถึงประเภทเนื้อไม้เนี่ยนะถ้าเนื้อผงพอแยกได้อยู่ แต่เนื้อไม้นี่ โอ้โห เราจะไปเขาเรียกอะไร แยกเขาเรียกเอกลักษณ์ของแต่ละเกจิได้อย่างไรนะครับ ผมนี่ไม่เป็นเลยอ้าวองค์นี้นะฮะ องค์นี้มีใครพอทราบบ้าง นะครับผมนี่ ความเก่าผมว่าใช้ได้อยู่นะนี่เห็นไหมงานแกะ แบบอย่างนี้นะครับนี่ความเก่าประมาณเนี้ย นะครับผม นะฮะ ความเก่า เอ๊ะหรือเขาตั้งใจทำให้เก่าเนี่ย เขาตั้งใจทำให้เก่าวะหรือยังไง นะครับนี่ ขอบข้างเป็นอย่างไร นี่ นะครับเป็นไม้นะครับ เป็นเนื้อไม้แกะนะครับผมนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นะฮะไม่มีรอยจาน นะครับไม่มีรอยจานเลยนะครับ นะครับไม่มีรอยจานแล้ว เราต้องดูเป็นของเกจิคณาจารย์ท่านใด นะครับเราต้องดูเป็นเกจิคณาจารย์ท่านใดอ้าว นะครับผมก็ตามผมนะ ผมเดาเอานะครับ เดาเอานะครับผมเดาคิดว่าเป็นของหลวงพ่อกวย <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อกวยไว้ก่อนใช่ไหมว่าท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้เยอะทั้งมีในสารระบบแล้วก็ไม่มีในสารระบบก็อีกเยอะแยะเขาว่ากันอย่างนั้นนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ดูงานศิลป์งานแกะแล้วเนี่ยออกไปทางหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะครับความเก่างานอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็นใคร เป็นหลวง นึกไม่ออกเลย นึกไม่ออกเลย เกี่ยวกับ ไม้แกะเนี่ยนะฮะเพราะว่าไม่ได้เขียนอะไรบอกไว้เลยนะครับให้ดูเอกลักษณ์เอา นะครับให้ดูเอกลักษณ์เอานะครับอ้าวใครพอทราบที่คอมเมนต์หน่อยนะครับคอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับพระไม่ทราบที่ ทีนี้เรามาดูพระทราบที่กันดีกว่าเนาะนะครับนี่ประเภทไม้แกะ ก็เป็นพระใหม่นั่นแหละครับ เป็นพระใหม่นะครับเป็นพระไม้แกะชัดไหม นะฮะ ชึบนี่ประเภทไม้แกะที่เขาเรียกอะไร เขาเรียกพอดูง่ายหน่อยเป็นพระสมเด็จไม้แกะนะครับ เป็นไม้แก่นมะขามเอาทำไมถึงรู้ว่าเป็นไม้แก่นมะขามใช่ไหมครับเพราะว่ารับมาจากมือของหลวงปู่เองนะครับ นะครับอันนี้เป็นนะครับพระสมเด็จเนื้อแก่นไม้มะขามแกะ นะครับของหลวงปู่เคียมโสรโยวัดถ้ำขามนะครับเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่เขาบอกว่าหายากนะ เพราะว่าท่านก็ไม่ได้ทำคือท่านไม่ได้สร้างเป็นวาระว่าเป็นบุญอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือท่านก็ สร้างแล้วก็แจกกับศิษย์ผู้ใกล้ชิดแจกกับศิษย์ผู้ไปช่วยงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยทำนู่นทำนี่ท่านก็จะแจกอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่ได้เขาเรียกอะไรก็เลยไม่รู้ไม่ทราบจำนวนว่า สร้างเท่าไหร่นะครับจำนวนสร้างเท่าไหร่ไม่มีใครทราบรู้แต่ว่าก็ต้องได้รับแจกกันมานี่แหละนะครับผมก็ได้รับแจกมา นะครับเพื่อนผมนี่แหละรับแจกมารับกลับมากับมือผมก็ขอเพื่อนมาอีกทีเพื่อนเขามีเยอะนะครับ อันนี้ก็ พอที่จะ รู้อยู่ทราบอยู่นะงานแกะก็ดูเขาเรียกอะไรดูสวยงาม นะครับ ไม้แก่นมะขามนะครับ คนเขาจะได้เขาเรียกเกงขาม ออกไปทางมหาอำนาจไหม <laughs> แต่ว่า พุทธคุณทางสายวัดป่าก็ออกไปทางเมตตาแคล้วคลาดซะส่วนมากนะครับก็ สังเกตยังไง โอ้ยากแล้วเนาะลายมือก็แล้วกัน นะครับให้สังเกตลายมือ ของช่างที่แกะแล้วกันนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับให้สังเกตลายมือนะครับถ้ามีการก็เรียกถ้ามีการทำเลียนแบบขึ้นก็ให้จำพิมพ์พระนะฮะเพราะมันเป็นงานแกะมือ เป็นงานแกะมือมันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ใช้เครื่องนะครับก็ดู เขาเรียกอะไร จำพิมพ์ พิมพ์ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลายมือที่ลงอักขระด้านหลังเนี่ยที่เขียนด้านหลังเนี่ยจำลายมือนะเหมือนกับ ใครนะเอาไอ้พระอะไรของหลวงปู่ฟั่นมาให้ดูนี่แหละเขาบอก ผมก็ถามว่าเอาแล้วจำได้ยังไงเพราะไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับเพราะว่าให้จำลายมือถ้าเคยเห็นลายมือให้จำลายมือว่าอย่างนั้นใครเคยจำได้เนาะผมยังจำลายมือตัวเองไม่ได้เลย <laughs> นะเอาเขาบอกเขาให้ดูอย่างนั้นนะครับก็หลวงปู่เคียมนะครับเป็นวัตถุมงคลที่เขาเรียกอะไรบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้มีในวาระการสร้างนะครับก็ไม่ได้มีในวาระการสร้างก็เยอะอยู่นอกสารระบบ ที่ไม่ได้มีใคร มาลงในข้อมูลก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ที่เราจะเห็นกันก็คือ นะฮะที่เห็นเยอะก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกกับเหรียญพระสังกัจจายใช่ไหมฮะเหรียญพระสังกัจจายนะครับลงไว้หลายครั้งแล้วนะครับหลวงปู่เคียมนะครับนี่ เหรียญรุ่นแรกนะครับสร้าง จำได้ว่านะครับเป็นท่านสร้าง เกี่ยวกับมาสร้างศาลาที่วัดนี่แหละในหมู่บ้านนี่แหละนะครับแจกผู้ที่มาร่วมสมทบทุนในการเขาเรียกทำพระป่าสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับวัด วัดป่าสามัคคีธรรมนะครับวัดป่าสามัคคีธรรม หมู่ 9ตำบลสวนหม่อนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นจำได้ว่าท่านมาแจก ในเนี่ยงานผ้าป่างานช่วยสร้างศาลาการเปลี่ยนนี่แหละ นะครับแล้วก็ ต่างๆนะครับสร้างประปาหมู่บ้าน สร้างประปาหมู่บ้านทำอะไรรวบทำผ้าป่าทำบุญอะไรมาสร้างประปาหมู่บ้านมาสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับใครที่ไปช่วยงาน หรือไปช่วยงานหรือไปทำบุญก็จะรับเหรียญเนี่ยแจกเป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญแจกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรก ของหลวงปู่เขียมนะครับ สร้างราวๆปีผมว่าน่าจะปี 2540 ราวๆนี้นะ40 กว่าๆแต่บางข้อมูลเขาบอกปี 2515 นะครับหรือจะสร้างไว้ก่อนหน้านั้นก็ไม่ทราบแต่ว่ามีการทำลายบล็อกไว้แล้วจำนวนการสร้างก็ ไม่แน่ชัดเหมือนกันนะครับเพราะไม่แน่ชัดว่า <laughs> หลวงปู่เขียมก็เก็บตัว <laughs> แต่อยู่ในเขาเรียกอะไรเป็นพระนักพัฒนาก็จริงแต่ว่าไม่ออกพบผู้คนมากนักก็คือมีแต่เก็บตัวเป็นพระกรรมฐานอ่ะมีแต่อยู่ในป่าอยู่บนถ้ำขามสกลนครนู่นนะครับด้านหลัง นะครับ วัดถ้ำขามสกลนครก็จะปฏิบัติธรรมอยู่บนวัดถ้ำขามนั่นแหละครับอยู่บนถ้ำขามนั่นแหละ แต่ว่าท่านก็มีเขาเรียกอะไรท่านเป็น เขาเรียกอะไรเป็นต้นกำเนิดครอบครัวท่านอยู่อำเภอมัญจาคีรีนะครับท่านก็เลยมา เขาเรียกอะไรมาสร้างทนุพัฒนาบ้านเกิดพัฒนาวัด ในอำเภอท่านเกิดหรือบ้านเกิดนั่นแหละนะครับนั่นหนึ่งในนั้นก็คือวัดป่าสันติธรรม วัดป่าบ้านโนนสำนักด้วยวัดป่า วัดมาที่แรกๆก็จะเป็นวัดป่าสันติธรรมนี่แหละนะครับที่ตำบลสวนหม่อนนี่แหละมาแรกๆมาทำกุฏิ อยู่ในวัดนี้แรกๆแล้วก็ท่านบอกว่า สถานที่วัดนี่แคบนะแคบมันล้อมด้วยทุ่งนา มันเขาเรียกอะไรมันไม่ค่อย ท่านบอกว่ามันไม่ค่อยสงบท่านอยากได้พื้นที่เยอะๆนะฮะก็เลยต้องย้ายไปที่บ้านคุ้มดินนะครับบ้านคุ้มดินคือวัดป่าโสรโย บ้านคุ้มดินที่สร้างเจดีย์นั่นแหละนะครับที่แรกก็ว่าจะสร้างจะซื้อที่ชาวบ้านเนี่ยทำเป็นวัดแล้วก็ สร้างเจดีย์สร้างอะไรพัฒนาที่วัด ป่าสันติธรรมนี่แหละแต่ว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ขายให้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ถ้าขายเขาก็ไม่มีที่ทำกินเนาะนะครับท่านก็เลยต้องย้ายไปสร้างที่ วัดป่าโสรโย ที่บ้านคุ้มดินนั่นแหละที่มัญจาคีรีเหมือนกันที่สร้างเจดีย์นั่นนะมัญจาคีรีศรีโสรโยนั่น นะครับก็ไปสร้างที่นู่นนะเพราะว่าได้พื้นที่กว้างกว่าแล้วก็มีความเงียบสงบมากกว่านะครับผมอันนี้ก็เหรียญรุ่นแรกแต่ว่าเหรียญรุ่นแรกก็หาเจอได้เยอะนะครับ หาได้อยู่ราคา1,000 บวกลบเขาบอก 1,000 บวกลบนะแต่ผมก็ยังไม่เคยได้ขายหรอกเพราะว่า <laughs> ผมเก็บ <laughs> ผมเก็บนะครับไม่ได้ว่าต้องขอเช่าต้องไปรับเช่านะแต่ว่าผมก็เก็บไงผมไม่ได้ทำการซื้อขาย นะครับผมไม่ได้ทำการซื้อขายวัตถุมงคลของหลวงปู่เขียมนะครับก็เลยไม่ได้รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไงเขาเช่าปล่อยเปลี่ยนมือกันยังไงอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าดูตาม เขาเรียกอะไร ตามข้อมูลหลักตามที่เรียกไปถามคนนู้นคนนี้ทีเขาบอกก็อยู่ประมาณ 500-600 บวกนี่แหละนะครับ 1,000 บวกลบแหละถ้าเป็นตามในเว็บ นะครับก็บวกลบไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นพระเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับเป็นสายป่าพักกรรมฐานนี่แหละเป็นศิษย์หลวงปู่ฟั่นนะครับเป็นศิษย์หลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับเป็นศิษย์เอกหลวงปู่ฟั่นนะครับอีกรูปหนึ่งนะครับเก่งนะครับเก่งเรื่องธูปนั่นแหละนะครับก็พูดไปหลาย EP แล้วนะครับผมเมตตาแคล้วคลาดนะครับผมทำงานทำมาค้าขาย นะครับออกไปทางนั้นนะครับผม นะครับแต่ว่าอันเนี้ยถือว่าหาได้ทั่วไปเจอได้ง่ายถ้าเข้ามาในพื้นที่มัญจาคีรี นะฮะ แทบจะมีกันเยอะเลยนะครับมีกันเยอะเลยนะครับเจอได้ทั่วไปนะครับราคาก็อยู่ประมาณนี้แต่ส่วนมากเขาก็ไม่รู้ยังไงเนาะผมก็เห็นบางทีผมก็ไม่ได้เช่าไว้หรอก <laughs> เพราะว่าเอาไว้แค่ กราบไหว้บูชาก็พอนะครับก็ไม่ได้สะสมอะไรไว้เยอะเพราะว่าไม่ได้กะว่าจะทำเป็นเรื่องของพุทธพาณิชย์เท่าไหร่ไม่ได้ว่าเสี่ยวมาขายอ่ะนะ <laughs> เอาไว้แค่ไหว้ก็พอนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ หายากนะครับหายากอีกอันนี้ก็คือเป็นพระ พุทธประธานพรนะครับทำเป็น EP ไว้แล้วนะครับนี่ที่ระลึกทอดกฐินผ้าป่าสามัคคีนะครับสมทุนสร้าง เขาเรียกอะไร สร้าง พุทธประธานพรเจดีเนี่ยก็คือเจดีที่อยู่ไอ้ วัดบ้านคุ้มดินนั่นแหละวัดป่าโสรโยนั่นแหละนะครับ ก็ ที่ยากหายากเพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะได้ที่ระลึกของ คนที่จะได้เป็นที่ระลึกของ ของหลวงปู่เขียมเนี่ยนะฮะในการที่ลึกทำบุญเนี่ยก็ต้องไปเรียกอะไร ไปบริจาคพวก กระเบื้องทรายหินปูน บริจาคไปเท่าไหร่เท่าไหร่ เป็นกี่คิวกี่อะไรนี่แหละนะครับแล้วก็จะได้ รูปหล่อนะครับรูปหล่อ เนื้อสามกษัตริย์เนี่ยนะครับพุทธประธานพรเนี่ยมาเป็นที่ระลึกนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีน้อย <laughs> นะครับมีน้อยแล้วก็หายากดูในเว็บยังมีไม่กี่องค์ เห็นไม่กี่องค์นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าคนที่จะไป ถวายเกี่ยวกับหินปูนทรายในช่วงนั้นเนี่ยนะครับส่วนมากก็คนมีกระตังกันนะครับคนรวยพูดง่ายๆคนรวย นะครับคนรวยหรือข้าราชการระดับสูง นะครับพูดง่ายๆคนมีเงินนั่นแหละเขาถึงจะ ไปถวายซะส่วนมากแล้วก็พระประเภทนี้ก็อยู่กับคนมีตังค์หรือคนรวยนั่นแหละนะครับก็เลยทำให้หมุนที่จะมาหมุนเวียนในตลาดไม่มีเพราะว่าคนรวยเขาก็เอาไว้บูชาเอาไว้ไหว้เขาไม่ได้เอามาแล้วเขาเอามาขาย <laughs> นะครับเขาเอาไว้บูชาเขานะครับผมก็เลยไม่ได้เห็นหมุนเวียน ในตลาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพระเครื่องนะครับที่ราคาสูงที่สุดของวัตถุมงคลหลวงปู่เขียมนะครับสูงราคาแพงกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับราคาแพงกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับสำหรับ พระพุทธประธานพรเนี่ยนะครับผมราคายังโอ้ย เขาบอก ช่วงพีคขึ้นไป 5,000 นะอาจจะไม่ถึงหลักหมื่นหรอกแต่ว่าก็ถือว่าราคาแพงนะครับราคา 4-5,000 เนี่ยนะครับน้อยๆก็ต้องมี 2,500 นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมี 2,500 นะครับก็ถือว่าแพงนะครับเพราะเป็นพระใหม่แต่ก็ราคาแพงนะครับ สวยๆหรือ เขาเรียกอะไรราคาดีดขึ้นไปสูงก็ประมาณ 5,000 5,000 บวกลบไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบเท่าไหร่ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ไม่ค่อยมีหมุนเวียนหรอกราคาก็จะสูงกว่าอย่างอื่นนะครับแต่ ที่รองลงมานะครับที่รองลงมา นอกเหนือจากนะครับนอกเหนือจากพระพุทธประธานพรแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นนี่แหละ นะครับพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเนื้อไม้แก่นมะขามแกะ นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะระบุมียันอยู่4ตัวใช่ไหม ยัน3ตัวแล้วเขียนเลข1ไว้บอกหรือยังไงใครอ่านออกผมอ่านยันไม่ออกหรอก <laughs> อ่านออกแต่ภาษาธรรมดาเนี่ยหลวงปู่เขียมวัดถ้ำขามสกลนคร นะครับอันนี้ก็ท่านก็จะ เขาบอกศิษย์แกะ <laughs> ตามประวัติก็บอกศิษย์แกะไปถวายให้ท่านเสกนะครับบางทีก็บอกว่าท่านก็ทำอยู่ในวัดท่านแหละนะครับศิษย์ ลูกศิษย์ลูกหาทำแกะไว้แล้วก็ท่านก็เสกแล้วก็แจกนะครับแจก นะครับไม่ได้มีบูชาไม่ได้มีในงานกฐินพระป่าอะไรที่ไหนนะครับ ไม่ได้ทำมาเนื่องในวาระ บุญนั่นบุญนี่กฐินพระป่าทำอะไรเหมือนกับทั่วไปอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือแกะแล้วก็แจกสำหรับญาติโยมผู้ไปอุปถากไปช่วยงานบุญงานวัดเกี่ยวกับไปช่วยงานท่านนั่นแหละนะครับก็จะแจกนะครับจำนวนสร้างไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนในตลาดนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรแทบจะไม่เห็นอ่ะในเว็บมีอยู่ไม่เกิน3องค์อ่ะ <laughs> นะครับในเว็บก็เห็นลงอยู่ไม่เกิน3องค์หรือเขาขายไม่ได้เขาเลยไม่ลงบอกหรือยังไงในกลุ่มก็ไม่เห็นลงนะ ในกลุ่ม เขาเรียกอะไรในกลุ่มพระเครื่องมัญจาคีรีเนี่ยนะครับหลวงปู่ผางหลวงปู่โสหลวงปู่เขียมแล้วก็อะไรเนี่ยในกลุ่มเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนนะ ไม่เห็นหมุนเวียนนะขนาดว่า อะไรเนี่ยเขาก็ไม่เห็นมีเขาเรียกอะไรไม่มีใครลงนะเขาเก็บกันหมดหรือเปล่าหรือมันน้อยแล้วไม่มีหมุนเวียนนะครับราคา ก็ถือว่าแพงนะครับราคาสำหรับผมก็ถือว่าแพงเพราะว่า ไม่ได้เป็นหลักร้อยนะครับ 1,000 บวกลบนะครับไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่า 1,000 นี่แหละเป็นตัวยืน 1,000 บวกลบนะครับเพราะว่าผมเคย ไปที่สกลนครน่ะนะครับผมเคยไปที่สกลนครแล้วเห็น อยู่ในแผงเนี่ย นึกว่าเขาไม่รู้ผมนึกว่าเขาไม่รู้จักหลวงปู่เขียม ไม่ค่อยคือทางสกลนครเขาจะเน้นไปทาง หลวงปู่ฟั่นเป็นหลักเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหลวงปู่ฟั่นแล้วก็ใกล้เคียงก็หลวงปู่จันทร์หลวงปู่กำพันอะไรไปงั้นไปใช่ไหมฮะหลวงปู่ผ่าน ผ่านตลอดหลวงปู่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยที่อากาศอำนวยเขาเน้นไปอย่างนั้นเลยนะผมคิดว่าเขาไม่รู้จักไงก็เลยไปลอง แย่ ไป ถามราคาไม่ใช่แย่หรอกไปถามราคาตรงๆนี่แหละว่าองค์นี้ราคาเท่าไหร่ นะครับโอ้เปิดกันอยู่เป็นพันนะ ก็บอกลดให้ก็ได้เหลือ700ว่างั้น <laughs> ผมก็เลยว่าโอ้ เป็นพระใหม่ด้วยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวกลับมาบ้านเดี๋ยวมาถามหาคนแถวแถวบ้านเผื่อบ้านไหนมีไปขอเขาก็ได้แหละว่าอะไรอย่างเงี้ย นะก็เลยไม่ได้เช่าแต่เคยถามดูแล้วว่า ราคาก็จะประมาณนั้นนะครับออฟไลน์ออนไลน์ก็ประมาณ 1,000 บวกลบนะครับแต่องค์เนี้ยขอเข้ามา <laughs> ขอเพื่อนเข้ามาเพื่อนเขาไปช่วยงานนี่แหละเขาก็ได้มาหลายองค์นะครับก็เลยขอเข้ามานี่แหละขอเข้ามาอันนี้ก็ขอเข้ามานะ ผมไม่ได้ไปทำบุญร่วมอะไรไอ้ อะไรนะที่จะได้มาเนี่ยอันนี้ก็ขอเข้ามา <laughs> เพื่อนผมเขาเป็นคนรวย <laughs> เพื่อนผมไอ้ครอบครัวเพื่อนผมก็เป็นคนมีตังค์นะครับเขาเป็นคนมีตังค์แล้วก็เขาไปช่วยงานหลวงปู่บ่อยนะครับแล้วก็ไปร่วมทำบุญในเขาเรียกอะไรในอะไรสำคัญสำคัญบ่อยเขาก็เลยได้มาเขาก็เลยได้มาเยอะผมก็เลยขอ ไม่ใช่ขอเฉยๆหรอกก็ขอแลกเปลี่ยนกันนั่นแหละ เขาชอบพระผมผมก็เอาพระของผมเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนมานะครับไม่ได้ขอเฉยๆหรอกนะครับเปลี่ยนกันมานี่แหละ ขอเปลี่ยนเพราะว่า เอามา <laughs> เก็บเอามาเก็บสะสมนะครับเดี๋ยวจะหาว่าใกล้เกลือกินด่างพระบ้านตัวเองแล้วไม่เก็บนะครับผมก็ นี่นะก็ว่าเก็บเพราะว่า ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า ประสบการณ์ก็มีนะครับในเรื่องของเมตตา ค้าขายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งมันจะมีรูปหล่อเหมือนองค์จริงท่านน่ะ รูปหล่อเหมือนองค์จริงของหลวงปู่เขียมเนี่ยนะฮะรูปหล่อเหมือนองค์จริงท่านเนี่ยรูปหล่อเป็นเขาเรียกอะไร รูปหล่อ เป็นพระสงฆ์น่ะรูปหล่อลอยองค์อ่ะที่เท่ากับองค์จริงท่านน่ะ ก็ประดิษฐานไม่รู้ว่ากี่ที่นะ ผมก็ไม่ได้ไปตามไปดูแต่ว่าที่ตรง วัดแรกจะมีก็คือวัดป่าโสรโยคือวัดป่าบ้านคุ้มดินไหมนะครับแต่ว่าอีกที่หนึ่ง นะครับก็ วัดป่าสันติธรรมนะครับหมู่9สวนหม่อนมัญจาคีรีขอนแก่นนะครับก็ เป็นวัดที่บ้านผมเอง <laughs> เป็นวัดที่บ้านผมเองนะเขาบอกว่าเนี่ยคนก็เวลาจะไปสอบบรรจุ จะไปสอบบรรจุจะไปบนบานศาลกล่าวอะไรอย่างเงี้ยไปบอกไปกล่าวอะไรอย่างเงี้ยที่ รูปหล่อของท่านเนี่ยนะมักที่จะ ได้รับเขาเรียกอะไรได้รับประทานพรมาได้รับความอำนวยความ สำเร็จมาหลายๆครั้งนะครับหลายๆครั้งด้วยคนในหมู่บ้านมีอะไรที่ เขาเรียกอะไร เดือดเนื้อร้อนใจทุกร้อนก็ไปจุดธูปแล้วก็บอกกล่าวท่านก็สำเร็จกันอยู่หลายคนหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนในหมู่บ้านผมก็เลยรู้นะครับแต่ก็คงไม่ได้พูดเวอร์โม้ไปขนาดนั้นแต่ว่า มีรูปหล่อเหมือนองค์จริงท่านนะครับที่อยู่ในศาลาการเปลี่ยนที่ท่านมาสร้างไว้ที่วัดนี่แหละนะครับแล้วก็เวลา ชาวบ้านเขา มีเรื่องที่จะขออะไร นะมีเรื่องที่จะบนบานอะไรบนบานทำสังฆทานบ้างทำกำแพงบ้างส่วนมากก็จะบนทำกำแพงเพราะว่ากำแพงวัดยังไม่เสร็จ ก็บนทำกำแพงบ้างบนนู่นบนนี่บ้างบนทำพระป่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะได้รับความสำเร็จเพราะว่ามันมีอยู่เคสหนึ่งที่เขามีบุตรยากเขามีลูกยากแล้วไปบนที่ไหนก็ไม่ได้สำเร็จไม่ได้มีลูกสักที นะฮะไปบนที่ไหนก็ไม่สำเร็จก็เลยมาบนอยู่นี่แหละสุดท้ายก็ต้องกลับมาบนที่วัดตัวเองนะครับมาบนที่รูปหล่อหลวงปู่นี่แหละปรากฏว่าก็ ยังไม่ถึงปีมันก็ตั้งครรภ์นะครับก็ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรแล้วนะครับก็มีลูกแล้วสมใจนะครับอันนี้ก็ เป็นเขาเรียกอะไรผมก็อยู่ในพื้นที่เนาะ อยู่ในพื้นที่ก็เลยเห็นว่าขนาดว่าท่านละสังขารไปหลายปีแล้วนะครับละสังขารไปหลายปีแล้วก็ เขาเรียกอะไรยังมีเขาเรียก ยังมีดวงจิตอัศจรรย์อยู่ในเขาเรียกอะไรในรูปหล่อในอะไรท่านอย่างนี้อยู่ยังแบบว่ามีการ เขาเรียกยังมีในเรื่องของเป็นทิพย์อยู่อะไรอย่างเงี้ยยังเป็นไปบนบานศาลกล่าวยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยชอบไง ผมก็เลยชอบแต่ว่าไม่ได้เก็บมาเยอะเหรียญรุ่นแรกไม่ได้เก็บแต่ก่อนได้มาอยู่แบบ 4-5 เหรียญให้เพื่อนไปหมดไม่รู้ คิดว่าตัวเองจะเอาไว้แขวนองค์เดียวก็พอแล้วได้มาใหม่ๆนะเนื้อรมดำอย่างนี้นะไม่ชอบนะชอบแบบสภาพใช้อ่ะเอาน้ำมะนาวมาขัดเอาM100มาล้างอะไรอย่างเงี้ยให้ออกเป็นสีเหลืองๆเลยปัจจุบันเอาไว้บนหิ้งพระแหละก็เลยโอ้ ทำไปทั่วเนาะหนอกวะ นะครับทีนี้ก็เลยเหลือเหรียญสภาพเดิมๆอย่างเงี้ยแต่ก็มีการสัมผัสบ้างก็เลยไม่ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้เลี่ยมไว้แขวนนะผมไม่ได้เลี่ยมไว้แขวนเอาเก็บไว้นะครับแต่ไม่ได้เก็บเยอะเพราะเก็บไว้พอได้มีบูชานะครับพอได้มีบูชาไว้แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าหาไม่ยากนะครับแต่ที่หายากเนี่ย ก็จะเป็น2อย่างนี้2อย่างนี้อันนี้หายากสุดแล้วก็ราคาแพงสุดนะครับ ก็ตามตะล่อมไปขอมาจนได้ <laughs> ไปขอแลกเปลี่ยนของเขามาจนได้นะครับก็เอามาเนี่ยเอาไว้กราบไหว้นี่แหละนะครับยังไม่ได้เลี่ยมแขวนคอเลยผมก็ว่าจะไปบนเอาไปไว้บนหิ้งหรือจะเอามาแขวนเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะแขวนเหมือนกันแหละนะหรือเอาไว้ติดหน้ารถก็ได้ นะฮะอันนี้นะฮะนะครับส่วนอันนี้ก็ อีกอันนึงที่นำมาให้ชมนะครับก็ไม่ค่อยเห็นเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยเห็นใคร รีวิวนะเพราะว่าเป็นพระเกจิเขาเรียกว่าเป็นพระพื้นที่เป็นพระบ้านๆนะครับแต่ว่า วัตถุมงคลท่านก็พอมีสร้างน้อยแต่ก็พอมีนะครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของ เมตตาแคล้วคลาดเมตตาค้าขายนะฮะเป็นพระที่ป่าที่เก็บตัวเงียบแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะด้วยนะครับแล้วก็พระเครื่องก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับผมนะครับแต่ว่าในเมืองขอนแก่นเนี่ยก็อย่างว่าแหละครับ แม้กระทั่งใกล้เคียงก็กินถ้าเกจิในขอนแก่นเนี่ยเยอะนะฮะเยอะแล้วก็เก่งๆก็เยอะด้วย <laughs> แต่ในเมืองขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงก็บอกกินหลวงปู่ผางไม่ลงนะครับกินหลวงปู่ผางไม่ลงว่าบารมีหลวงปู่ผางนี่ก็ ประสบการณ์เยอะนะครับพระเครื่องหลวงปู่ผางเนี่ยประสบการณ์เยอะแล้วก็คนก็เขาเรียกอะไร ได้รับความนิยมกันแบบโอ้โหแบบทั้งจังหวัดเกือบทั้งจังหวัดเลยว่าบอกถ้าขอนแก่นก็แขวนหลวงปู่ผาง แขวนหลวงปู่ผางส่วนมากนะการหมุนเวียนการซื้อขายเอาพูดง่ายๆพูดตรงๆการซื้อขายในพื้นที่เนี่ยหลวงปู่ผางอันดับหนึ่งเลยนะครับหมุนกันอยู่เนี่ยซื้อขายกันคล่องที่สุดนะครับอย่างอื่น ก็ไม่เท่าไหร่ก็ถัวเฉลี่ยกันไปไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับอย่างหลวงปู่วรพจน์อย่างเงี้ยเก่งร่างท่านก็เป็น สีมรกตด้วยนะครับที่วัดจุมพลนะก็เก่งนะครับแต่ว่า เขาเรียกความนิยมนะครับความนิยมความอะไรเนี่ย ยังแบบโอ้ยังขึ้นมาแบบ ยังไม่สู้ไอ้หลวงปู่ผางนะครับหลวงปู่ผางก็ยังถือว่าเป็นพระเกจิอันดับหนึ่งวัตถุมงคลยังเป็นอันดับหนึ่งในการของนักสะสมหรือนัก สะสมศึกษาพระเครื่อง ยังเป็นที่ชื่นชอบ ของคนในจังหวัดแล้วก็ละแวกใกล้เคียงอยู่นะครับผมสำหรับหลวงปู่ผางนะครับแต่อย่างผมก็อยู่ใกล้หลวงปู่เขียมไง <laughs> อยู่ใกล้หลวงปู่เขียมก็เก็บหลวงปู่เขียมด้วยนะครับเก็บหลวงปู่เขียมด้วยก็ท่านก็เป็นโอ้ยก็บวชตั้งแต่เท่าไหร่นู่นเนาะบวชตั้งแต่18ไม่เคยสึกนะครับแล้วก็ไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่เคยสึกไม่เคยมีครอบครัวไม่อะไรเงี้ยก็บวชจนเขาเรียกบวชจนละสังขารนั่นแหละนะครับก็เป็นพระสุปฏิปันโนนะครับก็เป็นพระสุปฏิปันโนแล้วก็ เขาเรียกหน้ากราบไหว้กราบไหว้ได้สนิทใจนั่นแหละนะครับเพราะว่า <laughs> ก็กราบแต่หลวงปู่เขียมนี่แหละนะครับอยู่แถวบ้านนะครับนึกอะไรไม่ออกก็ไปไหว้หลวงปู่เขียมนี่แหละก็เลยศรัทธาในส่วนตัวผมนะครับ ก็เลยต้องเก็บไว้บูชาไว้ดูเป็นที่ระลึกนึกถึงพระคุณท่านที่ท่านมาพัฒนา วัดมาพัฒนาหมู่บ้านนี่แหละนะครับนึกเอาไว้ระลึกนึกถึงพระคุณของท่านนั่นแหละนะครับเอาไว้แขวนด้วยนะครับแต่ว่าไม่กล้าแขวนหรอกกลัวแบบ สภาพพระจะสึกจะเก่า <laughs> นะฮะอ้าวโอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มาชมนะครับพระ เขาเรียกพระย่อยสายบ้านๆนะครับที่เขาเรียกอะไรที่เก่งนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ อีกเกจิหนึ่งนะครับของสายของหลวงปู่มั่นสายพระป่าสายกรรมฐานนี่แหละนะครับของจะว่าเป็นของจังหวัดสกลนครก็ได้นะครับเพราะว่าท่านมักจะ ระบุนะครับระบุ ในวัตถุมงคลของท่านว่าวัดถ้ำขามสกลนครนะครับแม้กระทั่งอันเนี้ย ที่ระลึกสร้างเจดีย์อยู่ที่มัญจาคีรีขอนแก่นท่านก็ทำกล่องไว้เป็นวัดถ้ำขามพรรณานิคมสกลนครนะครับ ก็จะว่าเป็นของสกลนครก็ได้นะครับจะว่าเป็นของขอนแก่น มัญจาคีรีก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ เอานะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้หาพระไม่ได้ขาดงบประมาณ <laughs> หมดงบแล้วพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์เยอะๆนะครับกดแชร์เยอะๆนะครับแล้วก็ ดูคลิปให้จบนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องข้ามโฆษณา <laughs> นะครับ เพราะว่ารายได้เนี่ยมาจากโฆษณานะครับมาจากโฆษณาในคลิปนี่แหละนะก็พอเป็นเขาเรียกอะไรเป็นทุนในการไปหาพระมาโม้นะ ถ้าช่วงไหนมีรายได้เยอะๆเดี๋ยวจะเช่าพระแพงๆมารีวิวให้ฟังอันนี้ดูพระแจกพระป่าไปก่อนนะครับพระแจกพระป่าไปก่อนนะครับผมเอาเผื่อชอบเนาะ เผื่อชอบในงานเขาเรียกงานพุทธศิลป์แล้วก็ พุทธศิลป์บ้างพุทธศิลป์พุทธคุณนะครับชื่นชอบในการศึกษาสะสมก็ดูกันไปนะครับผมอ้าวโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ